สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 5-11 กันยายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมถุนนะคะ เป็นนักสู้ พร้อมที่จะลุยไม่ยอมแพ้ต่อเหตุการณ์สถานการณ์ง่ายๆนะคะ เป็นคนที่มีอุดมการณ์มีความดื้อรั้นในตัว หรือมีความจริงจังซีเรียสกับชีวิตในช่วงนี้นะคะ เรื่องของการทำงานนะคะ ให้ระวังเรื่องของคำพูดคำจา การติดต่อประสานงานนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้า คนรอบข้าง คนในครอบครัวเป็นต้น จะเป็นสัปดาห์ที่คุณพูดตรงนะคะ พูดจริงจัง ทำให้ขุ่นเคืองใจ คนรอบข้างได้โดยไม่รู้ตัวนะคะ ความมุมานะในการทำงานเป็นสิ่งที่ดี ช่วงนี้อาจจะต้อง มีความอดทนนะคะ แล้วก็ลดทิฐิทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง เจ้าของธุรกิจนะคะ ก็พร้อมสู้พร้อมลุยฟันฝ่าอุปสรรค ทั้งนี้ก็ต้องประคับประคองเรื่องของ จิตใจหรือว่าความรู้สึกของหุ้นส่วน หรือว่าเรื่องของเอกสารสัญญาความชัดเจนต่างๆให้เกิดขึ้นไปในทางที่ดีด้วยนะคะ เรื่องของการเงินทุ่มเทกับการทำงานเต็มที่ มีเกณฑ์ได้ออกดอกออกผลนะคะ มีเกณฑ์ได้รับผลกำไรที่รอคอยอยู่ ขอให้รักษาความเพียรพยายามต่อไปนะคะ เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของความประมาท ยานพาหนะ ลื่นล้ม ฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นได้นะคะ เจ็บเนื้อเจ็บตัว ก็ให้มีสตินะคะในการใช้ชีวิต คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักเป็นรักจากทางไกลนะคะ ความรักที่ต้องฝ่าฟัน หรือความรักที่ ต้องเดินทางหรือว่าอยู่คนละที่กันนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกันนะคะ จะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้น มีเหตุให้ต้องห่างกันเพราะเรื่องงานนะคะ หรือมีอุปสรรคบางอย่างที่ต้องฟันฝ่าร่วมกัน โดยเฉพาะเรื่องของการงานการเงินในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ